สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
สสปริศนาโดนปปช.สอบคดีอุดหนุนทีมบอลสมัยเป็นนายกอบจ.รัฐเสียหาย สิบเก้าล้านห้าแสนบาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดพื้นที่ภาคกลางตอนบนของพรรคการเมืองดังแห่งหนึ่งเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.พร้อมพวกหนึ่งรายซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัด กำลังจะถูกเสนอเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อพิจารณาผลการไต่สวนชี้มูลความผิดเป็นทางการกรณีการขอรับเงินอุดหนุนจากอบจ.ตามโครงการเตรียมตัวนักกีฬาและเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชายสู่มาตรฐานกีฬาระดับสูงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นจำนวนเงิน เก้าล้านห้าแสนบาท และโครงการส่งเสริมพัฒนาฟุตบอลชายสู่มาตรฐานกีฬาระดับสูงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนเงิน สิบ ล้านบาทซึ่งเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบทำให้รัฐเสียหายเป็นเงินรวมกว่า สิบเก้าล้านห้าแสนบาท ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เปิดเผยขึ้นเป็นทางการเมื่อสำนักข่าวอิสราได้รับการเปิดเผยข้อมูลว่าขณะนี้คณะอนุกรรมการไต่สวนคดีนี้ได้สรุปผลการไต่สวนเพื่อนำเสนอเรื่องต่อที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่เป็นทางการแล้ว สำหรับพฤติการกระทำความคดีนี้มีการระบุว่าเริ่มต้นจากนายเอผู้ถูกกล่าวหารายที่สองซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ในการประสานแผนการดำเนินงานในโครงการต่างๆเพื่อเสนอของงบประมาณท้องถิ่นและภาคเอกชนในการส่งเสริมและพัฒนากีฬาไปสู่กีฬาเพื่อความเป็นเลิศและดำเนินการจ่ายเงินงบประมาณและเงินอุดหนุนโครงการต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบได้ใช้อำนาจในตำแหน่งกระทำการร่วมกันกับสสรายนี้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.ผู้ถูกกล่าวหารายที่หนึ่งซึ่งมีอำนาจอนุมัติเบิกจ่ายเงินตามโครงการดังกล่าวในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำโดยวางแผนร่วมกันให้นายเอผู้ถูกกล่าวหารายที่สองทำหน้าที่เสนอโครงการขอเงินอุดหนุนจากอบจ.ซึ่งสสรายนี้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.มีอำนาจอนุมัติให้เบิกจ่ายเงินดังกล่าวเพื่อนำเงินอุดหนุนดังกล่าวไปเพื่อประโยชน์แก่ทีมสโมสรฟุตบอลซึ่งเป็นทีมฟุตบอลที่ดำเนินการในเชิงธุรกิจของเอกชนมีผลประโยชน์มีรายได้เป็นของตนเองมีสสรายนี้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.เป็นประธานสโมสรเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการจำนวน สิบเก้าล้านห้าแสนบาท เบื้องต้นคณะอนุกรรมการไต่สวนได้สรุปผลการไต่สวนเป็นทางการแล้วว่าเห็นว่าสสรายนี้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.ผู้ถูกกล่าวหารายที่หนึ่งมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นฐานเป็นเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการใดเข้ามามีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นเนื่องด้วยกิจการนั้นฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดและฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสองและที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด เห็นควรส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารหลักฐานสำเนาอิเล็กทรอนิกส์และคำวินิจฉัยไปยังอัยการสูงสุดเพื่อให้อัยการสูงสุดยื่นฟ้องคดีต่อไปตามฐานความผิดดังกล่าวตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งนอกจากนี้ยังมีมูลความผิดกรณีพ้นจากตำแหน่งฐานเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระทำการเป็นผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเป็นคู่สัญญาหรือในกิจการที่กระทำให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นหรือที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นจะกระทำและฐานเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดละเลยไม่ปฏิบัติการตามอำนาจหน้าที่หรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่หรือประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่สิบสี่ทับสาม วงเล็บสาม และมาตรา เจ็ดสิบเก้า แต่เนื่องจากผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งพ้นจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วจึงไม่มีเหตุที่จะต้องส่งสำนวนไต่สวนไปยังผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจอีกโดยเห็นควรแจ้งผลการพิจารณาของคณะกรรมการปปช.ให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทราบ นายเอผู้ถูกกล่าวหารายที่สองมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นพนักงานมีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่องค์การบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นฐานเป็นพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการใดเข้ามีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นเนื่องด้วยกิจการนั้นเป็นพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง มาตรา แปด มาตรา เก้า และมาตรา สิบเอ็ด และฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ทับหนึ่ง ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ดส่วนผลการพิจารณาสำนวนไต่สวนคดีนี้ของคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่จะออกมาเป็นอย่างไร สสรายนี้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.ผู้ถูกกล่าวหารายที่หนึ่งและนายเอผู้ถูกกล่าวหารายที่สองซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเป็นใครอีกไม่นานสาธารณชนคงได้รับทราบคำตอบที่ชัดเจนกันขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสรา
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ